ว้าว
สบา ยอ่ะคุณสบายมากเลยนะคะคุณฝ้าย
อุ๊ยรายการมาแล้ว
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
คุณผู้ชมพบกับราย่การ Take It Easy นะคะ
Take it easy ค่ะ
กับเราสองคนค่ะไฟไฟค่ะ
และตุ๊กตุ่นค่ะ
แหมคุณผู้ชมค่ะกระแสตอบรับรายการของเรานี่ดังมาก
อ๋อแน่นอนค่ะคุณค่ะ
โลกโซเชียลนี่พูดถึง Take It Easy สองสาวกันแบบ โอ้โห
คือจริงๆแล้วเขาพูดถึงยังไงคะคุณ
บอกว่าเพี้ยนจัง
อืม
มาทำอะไร
อืม
วันๆไม่ทำอะไรมานั่งกัดกันอยู่ตรงนี้
ก็ไม่ใช่ คือจริงๆ แล้วเนี่ยนะคะ รายการของเราเนี่ยนะคะนำเสนอเนื้อหาสาระนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ
อืม
สุขภาพดีทั้งภายนอกแบบนี้เนี่ยนะคะ สบายๆ รวมไปถึงภายในนะคะ ที่ออกมาจากข้างใน
ใช่ค่ะด้วยเรื่องง่ายๆที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองอย่างช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของเทรนด์ของสุขภาพนักแสดงหลายคนไม่ว่าคุณจะเป็นเจนนี่คุณคริสหอวัง
ค่ะ อืม อ่าใช่ อืม
คุณอ้ำพัชราภาคุณชมพู่อารยาหรือบรรดาเซเลบต่างๆที่เขาคุณนุ่นวรนุชไม่ได้หันไปเล่นกีฬา
ค่ะ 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 คุณนุ่นวรนุ ช โอ้ใช่
ออกกำลังกาย เพราะว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ อ่าเราจะเห็น
แล้วก็ออกซิเจน flow ด้วย
จริงค่ะ เราจะเห็นพวก Instagram หรือว่า Facebook นะคะ ของเหล่าเซเลบต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะออกกำลังกายกันหลากหลายนะแต่ละคนก็อาจจะชื่นชอบเอ่อแตกต่างกัน
ใช่
ตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะ
ใช่
เห็นไปสมัครลงคอร์สเคิร์สพิลาทิสไว้เรียบร้อยแล้ว
แน่นอนที่สุดค่ะ เพราะว่าการที่เราใส่ใจสุขภาพตั้งแต่วันนี้มันทำให้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาโรค
ค่ะ อ๋อจริงนะ
ทุกโรคเลยไม่ว่าจะเป็นโรคปวดหลัง
ค่ะ ค่ะ
โรคเอ่อภายในอย่างเช่นแบบปวดท้องปวดประจำเดือน
อ๋อปวดประจำเดือนอืม
ร่างกายตามข้อต่างๆโรคตับโรคไตโรคทุกอย่าง
หรือว่า ภูมิแพ้
ภูมิแพ
เอออันเนี้ยเนี่ยน่ากลัวนะ
้ แม้กระทั่งโรค standard เลยคือโรคหวัด
เออจริง
อันนี้คือแค่คิดว่าถ้าเรา ไอหน่อยนึงเนี่ยไปหาหมอก็พันสองละ
เออ เป็นพันนะคุณต่อครั้งนะ
อ่าฮัดเชยหน่อยเนี่ยไปหาหมอก็สองพันห้าละ
เสียเวลา
ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาล
เสียเวลา
อืม
เสียเงิน
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างบางคนที่ทำงานเป็นจ็อบจ็อบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะสูญเสียรายได้จากการทำงานวันนั้นไปอีก
ใช่บางคนทำงานเป็นกะ
โอ้โห เออ ฮะ การดึกกะ
กะเวลา
ทำ ทำอะไรอะเป็นกะอะคุณ
ทำงานเป็นกะแหมแบบแอร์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 โฮสเตสเนี่ยแหละค่ะอย่างฝ้ายเป็นแอร์โฮสเตสด้วยทำงานเป็นกะคือเป็น
เออเข้า อ๋อ อ่า
standby เช้า standby ค่ำ
อืม
ไม่ได้กะอื่นนะ
ป่วยป่วยทีก็ไม่ได้ละ
ใช่ ป่วยทีก็ไม่ได้ก็เสียค่าใช้จ่ายกันไปเลยเยอะทีเดียว
อืมเอาเหมือนดิฉันนะดิฉันเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศดิฉันก็ได้เงินเป็นเป็นครั้งที่อ่านหรือเป็นครั้งที่จัดรายการเหมือนกัน
อ่า ใช่ ถ้าวันหนึ่งป่วยไปก็เสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนาะ
โอ้สมมติวันหนึ่งทำสองที่สามที่ป่วยที่สองวันหมดแล้วค่ะ
หมดว่ะ
แถมยังต้องเสียเงินค่ารักษาอีกดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม ค่ะ
รีบดูแลตนเองก่อนจะป่วยนะคะ จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินเยอะ
หรือคุณผู้ชมแค่ชมรายการ Take It Easy ของเราเท่านั้นเองนะคะ
ๆค่ะ
เราจะมีตัวช่วยดีๆ ทางเลือกดีๆ ที่ทำให้ทุกท่านสามารถมีสุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็นผอม
ค่ะ อ่า
ขาว ใส
อืม
รูปร่างดี
ค่ะ
ผิวดี
ค่ะ
และสุขภาพดี อย่างวันนี้นะคะ เราจะให้คุณสุขภาพดีเป็นลำดับแรกค่ะ
โอ้โห ดังนั้นเนี่ยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ตลอดรายการของเรานะคะ เราก็จะเก็บเกร็ดความรู้แล้วก็เคล็ดลับต่างๆเนี่ยนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมรวมถึง่ให้ความรู้คุณผู้ชมด้วยค่ะ
อืม ใช
เกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ
เหมือนตอนนี้นะคะที่เราอยู่ที่พนาสปานะคะ จังหวัดปทุมธานีนี่เองนะคะมาไม่ใกล้ไม่ไกลคุณสามารถมาตามชื่อของพนาสปาได้เลย
ค่ะ ใช่แล้ว โอ้
นะคะ หรือโทรมาตามเบอร์ที่ปรากฏด้านล่างตรงนี้
ค่ะ
มาเรียนแบบพวกเราเหมือนการแช่ชากุซี่อุ่นๆตรงนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ แอบเกรงใจคุณผู้ชมและช่างภาพนะคะเพราะว่า
เกรงนี่เกรงใจแล้วเหรอโพสสักขนาดนี้เกรงใจแล้วเหรอ
นี่เกรงใจแล้วนะคะ นี่เกรงใจแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เกรงใจเนี่ยนะคะ เราสองคนก็ควรจะลงไปอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
ลงไปแล้ว
ก็กลัวว่าจะทำงานทำการไม่ได้นะคะดังนั้น่เนี่ยนะคะ
ใช
ก็จะรีบๆถ่ายรายการให้จบค่ะ เพื่อที่จะได้
จริงๆแล้วการแช่นี่ช่วยเรื่องอะไรคุณรู้ไหม
อ๋อระบบไหลเวียนของโลหิตไง
นี่
แหมดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพมากๆ และเป็นคนที่ชื่นชอบการแช่อ่างอาบน้ำแช่จากุซี่นะคะ จะรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ได้นอนแช่อ่างจากุซี่หรือว่าน้ำอุ่นแบบนี้นะคะ จะรู้สึกว่าแบบสมองโล่งและปลอดโปร่งอะคุณ
อีกหนึ่งอย่างนะคะในเรื่องของการบำบัดผิวหนัง
อืม อ่าใช่
อ่า การบำบัดผิวภายนอกโรคภายนอกที่เกิดจากผิวหนัง
ค่ะ
วันนี้การบำบัดตรงนี้เป็นศาสตร์อย่างไรบ้าง
ค่ะ
และผิวของคุณจะสวยใสขึ้นได้อย่างไรย้อนวัยได้อย่างไรกับผลิตภัณฑ์ Easy Beta Glucan เดี๋ยวช่วงหน้าฝ้ายมาไขข้อข้องใจตรงนี้กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า งั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
แหมคุณผู้ชมรอกันแล้วเรียบร้อย
ค่ะ กลับมาแล้วกับ Take It Easy นะคะเราก็ยังคงขอปักหลักอยู่ตรงนี้เพราะว่าสบายมากเลยค่ะคุณผู้ชม่ค่ะ
ค่ะ อืม ใช มีคนถามมาว่าคุณผู้ชมส่งคำถามมาทาง Facebook ของพวกเรานะคะ
ค่ะ
ทางรายการ
ค่ะ
Take It Easy ถามว่าคุณฝ้ายคุณฝ้ายเป็นโรคเรื้อรัง
ค่ะ อืม
ไม่เคยหายเป็นโรคผิวหนังเหมือนแบบโดนมดกัดตลอดเวลาเป็นผู้พอง
โอ้ โอ้อ๋อ
เหมือนแบบน้ำเหลืองไม่ดี
น้ำเหลืองไม่ดีเป็นแบบว่าคุณผู้ชมตุนตุนเคยเห็นเห็นเห็นเพื่อนสมัยตอนเด็กๆเนี่ย
อ่า เคยเป็นไหม ค่ะ
จะเห็นเพื่อนบางคนที่แบบว่าขาเขาจะเป็นแบบปุ๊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 บเป็นลายลายลายอะน้ำหนองอะเออก็เคยถามกันก็เขาบอกว่าเออเป็นเป็นโรคน้ำเหลืองไม่ดีแล้วเขาบอกว่าโอ้ห่วงเหมือนกันโตเป็นสาวนะคะเราต้องไม่สวยแน่เลยเป็นคนขาลายเอ่อโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยก็คงจะไม่ชเนาะ
เป็นลายเป็นหนองๆนะโอ้ ขาลาย ใช ก็มีคุณผู้ชมถามเข้ามาว่าแก้ไขยังไง
โอ้แล้วมันหายไหม
จริงๆแล้วแก้ได้สองวิธีค่ะ
ค่ะ
คือการใช้ยาปฏิชีวนะบางชนิดแต่ว่ารายการ
อืม
Take It Easy เราไม่แนะนำให้คุณรับประทานยา
อ่า
โดยที่ไม่มีแพทย์สั่ง
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะให้ทางลัดและเป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งคือการรับประทาน Easy Beta Glucan ค่ะ
อืม เพราะว่า Easy Beta Glucan เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมขาจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการซ่อมเซลล์แล้วก็ดูแลนะคะเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นนะคะเมื่อเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
แน่นอนค่ะสิ่งที่ตามมานะคะ ก็คือผิวพรรณของคุณเนี่ยก็จะค่อยๆดูดีแล้วก็กระจ่างใสขึ้นอย่างพวกแผลที่คุณ
พวกเชื้อโรคต่างๆที่เป็นหนองเป็นตัวอักเสบอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆบรรเทาไป
เออที่คุณที่คุณฝ้ายบอกเนี่ย มันจะค่อยๆจางขึ้น
ใช
อื่ ม
ตามงานวิจัยนะคะเขาบอกว่าตัวเบต้ากลูแคนแท้จาก Brewer's Yeast เนี่ยสามารถทำให้เซลล์ของคุณแข็งแรงเซลล์เม็ดเลือดขาวสามารถกระจายความแข็งแรงไปสู่ทั่วร่างกายไม่ว่าคุณจะเป็นแผลที่ขาแผลที่ตัวแผลที่หน้าหรือรอยสุขุมสิวต่างๆเขาจะฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วเสมือนการซ่อมให้มันแข็งแรงมากขึ้นนี่คือภาษาชาวบ้านง่ายๆที่เขาบอกแบบนี้แต่ถ้าในเชิงวิชาการจริงๆเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณแล้วก็วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อื ม ค่ะ ค่ะ
Easy Beta Glucan คืออะไร แล้วมีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายในการดูแลสุขภาพความงามของคุณนะคะ
อืม ใช่ค่ะ งั้นไปชมกันค่ะ
เบต้ากลูแคนนะคะเป็นสารที่สกัดได้จากผนังเซลล์ของยีสต์นะคะ ซึ่งสารตัวนี้จะมีความจำเพาะกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอะค่ะ ซึ่งจะทำให้ช่วยในการเสริมสร้างประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนค่ะ เบต้ากลูแคนเนี่ยหลักๆก็จะมี สาม แบบแบ่งจากแหล่งที่มานะคะ โดยจะมีจากธัญพืช จากเห็ด แล้วก็จากยีสต์ค่ะ กลไกการทำงานนะคะ ก็คือเบต้ากลูแคนเนี่ยเมื่อบริโภคเข้าไปก็จะสามารถดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดนะคะ ผ่านลำไส้เล็ก และเมื่อเข้าไปในระบบกระแสเลือดแล้วเนี่ยก็จะไปจับกับตัวรับที่มีความจำเพาะต่อเบต้ากลูแคนบนเม็ดเลือดขาวนะคะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยเกิดการตื่นตัวแล้วก็สามารถทำงานในการกำจัดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียได้ดีขึ้นค่ะ การรับประทานเบต้ากลูแคนอย่างต่อเนื่องเนี่ยช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย แล้วก็ช่วยในการส่งสัญญาณ เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมดในร่างกายค่ะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายค่ะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยที่แต่ละเพศแต่ละวัยเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนทางด้านสุขภาพแตกต่างกัน อย่างเช่นวัยเด็กเนี่ยก็จะมีตรงที่ว่าเขายังไม่มีภูมิคุ้มกันมากพอ ต่อที่จะต่อต้านเชื้อโรคชนิดต่างๆ การทานเบต้ากลูแคนเนี่ยก็จะสามารถช่วยส่งเสริมทำให้เขาเจ็บป่วยได้ยากขึ้นค่ะ ส่วน เด็กวัยเรียนหรือว่าเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานเนี่ยเนื่องจากภาวะมลพิษในเมืองนะคะ แล้วก็ เอ่อเนื่องด้วยการพักผ่อนน้อยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าร่างกายเนี่ยอ่อนแอ การทานเบต้ากลูแคนก็จะช่วยเสริมให้เอ่อร่างกายเจ็บป่วยได้ยากขึ้น อันนี้เป็นปัจจัยทางด้านมลภาวะสิ่งแวดล้อม ส่วนคนชราเนี่ยก็เนื่องจากว่าเซลล์ในร่างกายเนี่ยเอ่อเสื่อมลงแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันที่ผลิตจากเอ่อกระดูกสันหลังเนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพที่ต่ำลง การรับประทานเบต้ากลูแคนเนี่ยก็จะช่วยให้ระบบเม็ดเลือดขาวของในวัยคนชราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติเทียบเท่ากับเอ่อเป็นผู้ใหญ่วัยประมาณ ยี่สิบสามสิบ เงี้ยค่ะ
กลับเข้าสู่ Take It Easy โอ้โห
กระจ่างไหม
เคลียร์เลยค่ะ ต้องบอกว่าฟังแล้ว get ฟังแล้วเข้าใจ แต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคนถามมานะคะ
ค่ะ ถามว่า
บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือว่าป่วยเป็นโรค อันนี้เราทราบอยู่แล้วล่ะว่าสามารถที่จะทาน
อืม
Easy นะคะได้นะคะแน่นอน แต่ว่าการทานจะแตกต่างกับคนที่เป็นปกติธรรมดาต่างกันยังไงอะปะ
ผู้เชี่ยวชาญได้ให้คำปรึกษากับเราไว้นะคะว่าคุณสามารถทาน
ค่ะ
Brewer's Yeast นะคะจากในสถาบันดิจิมุนตรงนี้ได้ภายใต้
ค่ะ
Easy เนี่ยนะคะในมิลลิกรัมแค่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิกรัมเท่านั้นต่อหนึ่งวัน เพื่อชดเชยในความแข็งแรงของเซลล์ต่างๆ
อืม
ไม่จำเป็นต้องทานเยอะกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดทานเยอะกว่านี้เนี่ยมันเกินความจำเป็นเหมือนเราเอาน้ำมันใส่รถแล้วล้นออกมา
อ๋อ อื ม
มันก็เปลืองโดยใช่เหตุ
อ๋อ ค่ะ
ตามงานวิจัยของสถาบันดิจิมุนนะคะ ได้กล่าวว่าคุณควรจะต้องรับประทานแค่
ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิกรัมต่อวันในสำหรับผู้ใหญ่
ซึ่งอันนี้ก็ให้ไว้เรียบร้อยแล้วต่อหนึ่งเม็ด
ใช่แล้ว
ที่สามารถจะทานได้เลย
บรรจุหนึ่งแคปซูลเลยในแผงฟอยล์สีเขียว turquoise
ก็คือสี่ร้อยเท่าไหร่นะคะคุณเจ็ดสิบเจ็ดสามารถที่จะทานได้เลยต่อหนึ่งเม็ด
เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ค่ะ
อ๋อดังนั้นเนี่ยนะคะก็แสดงว่าไม่ว่าคุณจะป่วยหรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอ่าอ่าปกติธรรมดานะคะอยากจะดูแลในเรื่องของสุขภาพคุณก็เพียงแค่ทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง
ทานเวลาไหนก็ได้ด้วยนะเพราะว่าอาหารเสริมเบต้ากลูแคนตัวนี้นะคะเป็นเหมือนสารอาหารเสริมจริงๆเข้มืข้นมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วย
เวลาไหนก็ได้ เออ ค่ะ อ ม ค่ะ
คุณสมบัติของ brewer's yeast ซึ่งไม่ใช่การสกัดจาก
ค่ะ
brewer's yeast ตามบ้านเรือนนะ
อ่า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 
นี่คือสถาบันที่เขามีการรับรองเป็นแลบ
อ่าฮะ
มี มีเขาเรียกว่า
มีงานวิจัยรับรองอืม
มีงานวิจัยรองรับ เอาเป็นว่าความใหญ่ของเขาเนี่ยใหญ่เป็นที่ยอมรับในเยอรมันทั้งประเทศเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าสถาบันแห่งนี้ผลิตแต่ brewer's yeast เท่านั้น
อืม
ไม่มียีสต์อื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลย อ่ะ ดอกไม้หลุดอีกซะงั้น
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่สวยนะ ไม่สวยคุณผู้ชม แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีภาพของการไปดูงานจากเจ้าของผลิตภัณฑ์
อ๋อ
Easy Beta Glucan นะ
เออ
คือเขาไม่ได้แค่ว่า เอ้ย สั่งมาซื้อ สั่งมาซื้อขาย
ไม่ใช่ว่าเราสองคนจะมาพูดกันไก่กาแบบนี้นะคะแน่นอนเขามีภาพยืนยันมาฝากกันด้วย
ใช่ค่ะ เราไปดูกันว่าบรรยากาศภายในโรงงานของเยสมุนเนี่ยนะคะการสถาตราสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยเขาได้มาได้อย่างไรแล้วเขามีการจัดองค์ประกอบภายในโรงงานยังไง
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งมาตรฐานการผลิตการบำบัดน้ำเสีย และคุณภาพของบิวยีสที่เรานำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ Easy กล่องนี้นี่แหละค่ะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตราสัญลักษณ์ตรงนี้กันนะคะ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่แบบ เคยป่วย ป่วยมาแบบแล้วก็ดื้อยา สมัยก่อนที่ทำงานต่างจังหวัดนี่ก็จะ เวลารู้สึกป่วยเนี่ย ก็จะไม่อยากให้คนเห็นตัวเองป่วย ก็จะกินยาแรงๆแล้วก็หนักเข้าก็ฉีดยา พอฉีดยาเสร็จเนี่ย ต่อมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ work แล้วเพราะว่า มันมันมี side effect มากมาย ก็เลยมีเพื่อนซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะมาบอกให้ฟังว่า มันมีอาหารเสริมตัวหนึ่งที่เป็นวัตถุดิบชื่อ เบต้ากลูแคนจาก brewer's yeast ตัวนี้มันจะทำให้ร่างกายแข็งแรง และเพื่อนก็เอามาให้ลองทาน ช่วงแรกก็ ทานของ ของที่อื่น แล้วก็รู้สึกดีคือตัวเองก็จะไม่ป่วยแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำงานได้เต็มที่ ทีเนี้ยก็เลยเริ่มนึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเอา วัตถุดิบตัวเนี้ย มาผลิตให้กับ คนไทยได้ทานเนี่ย มันน่าจะดีนะ ก็เลยเริ่มหาข้อมูลว่าเอ๊ะแล้ว เบต้ากลูแคนจาก brewer's yeast ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยมันมีอยู่ที่ไหนบ้างยี่ห้ออะไรบ้าง สุดท้ายก็เลยได้มาค้นพบว่าหนึ่งในเบต้ากลูแคนที่ ดีที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีภายใต้แบรนด์ว่า เยสซิมุนนะครับ ถามว่าดีอย่างไรก็คือดีตรงที่ว่ามันเป็นเบต้ากลูแคนที่เข้มข้นถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิธีการสกัดเนี่ยไม่ได้ใช้กรดในการสกัด แต่ว่าใช้น้ำในการสกัด เมื่อ ทานเข้าไปแล้วจึงไม่มีผลข้างเคียง และที่สำคัญคือตัวเนี้ย มีขายมามากกว่า เจ็ดสิบห้า ปี ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกทั้งยุโรปสหรัฐแล้วก็เอเชียนะครับโรงงานนี้ก็คือสร้างโรงงานขึ้นมาเพื่อผลิตเบต้ากลูแคนจาก brewer's yeast อย่างเดียวครับ
โอ้โห เจ๋งมาก ๆ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปเองถึงเยอรมันนะคะ เราก็สามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ดี ๆ แบบนี้เนี่ยรับประทานได้ถึงเมืองไทย
ใช่ค่ะ
มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
พร้อมกับนอกจากนี้แล้วนะคะ มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย โอ้โห ต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์เป็นขวัญใจดิฉัน
เฮ้ยคุณคุณเป็นขวัญใจดิฉันก่อน
อ้าวขวัญใจฉันด้วย
เพราะเธอถ่ายรูปกับดิฉันด้วย เอ
แหม ก็อย่างเงี้ยละค่ะคุณผู้ชมค่ะเฮ้อแต่จริงๆแล้วพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่
โหดมาก คุณคริสหอวัง
อ่าใช่แล้วบุคลิกของเธอเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบว่าโอ้ย working woman น่ะทำงานปราดเปรียวหลายอย่าง
Working Woman เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะเธอเป็นคนที่เลือกมากๆเลยนะกับการที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้น
คุณคริสหอวังคุณรู้จักเป็นการส่วนตัวใช่ไหมอยากรู้ว่าเขาเลือกการที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์แต่ละชิ้นยังไงบ้างคะ
อืม โอ้โหคุณฝ้ายค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอย่างอย่างต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีติดต่อคุณคริสเยอะแยะเลยนะ
อืม
การที่เธอจะเลือกผลิตภัณฑ์สักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะคะในการที่เธอจะยอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้เนี่ยเธอต้องลองทดสอบค่ะที่จะลองใช้ผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆอย่างตัว
ค่ะ
Easy เนี่ยนะคะคุณคริสเนี่ยก็ได้ลองรับประทานก่อน
ใช่
แล้วก็แจกจ่ายให้เพื่อนๆแล้วก็ญาติๆในกลุ่มของเธอได้ทานกันด้วยเหล่าเซเลบทั้งหลายเนี่ยได้ทานกันด้วยแล้วก็คุณคริสบอกเลยว่าอุ๊ยรู้สึกดีรู้สึกแข็งแรงเพราะว่าเธอก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีลักษณะไลฟ์สไตล์ค่อนข้าง
ในกลุ่มของเธอ อืม
hyper
ใช
คือทำนู่นทำนี่เยอะแยะตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยนะคะเธอบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เธอเนี่ยรู้สึก
่
fresh สดชื่นนะคะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีรวมไปถึงเพื่อนๆนะคะหรือว่าญาติๆเนี่ยที่เธอแจกให้ลองไปทานเนี่ยเธอบอกว่าดีมากๆและในที่สุดนะคะเธอก็เลยแบบว่า say yes มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรา
งั้นเราไปดูบรรยากาศการทำงานของคุณคริสหอวังกับผลิตภัณฑ์ Easy กันหน่อยดีไหมคะว่าเธอทำงานกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะไปชมค่ะ
น่ารักอ่ะอืม
โอ้ยน่ารักอ่ะเร็วๆนี้เดี๋ยวเธอก็จะมีแบบว่าผลงานอีกเยอะเลยนะ
ใช่ก็ล่าสุดเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ Easy Beta Glucan เนี่ยก็คือจัดจำหน่ายทางแมกกาซีนมีภาพให้เห็น้กันบ้างแล้วแล้วก็ล่าสุดนะคะคุณสามารถซื้อได้ร้านหลายๆร้านตาม
ค่ะ อ่าใช่แล ว ค่ะ
modern trade ต่างๆที่เห็นตาสัญลักษณ์ตรงนี้
อ๋อ โอ้เยอะแยะเลย
คุณเดินเข้าไปซื้อเลย
อ่า
เดินเข้าไปซื้อเลยแล้วสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
ใช่แล้วค่ะ
Easy Beta Glucan ไปดูแลสุขภาพกันดีกว่าค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะ
ค่ะ
easy easy นะคะแบบรายการ Take It Easy ของเราแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะอยากจะรู้เรื่องนะคะอะไรเนี่ยโทรมาถามได้เลยรวมไปถึงคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรมาสั่งซื้อนี่ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ Easy Beta Glucan นะคะได้เลยง่ายๆนะคะเพียงโทรศัพท์มานะคะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลย
ในราคาพิเศษค่ะย้ำอีกครั้งว่าเราจะให้สิทธิ์สำหรับแฟนรายการ Take It Easy แค่สามสิบท่านผู้โชคดีเสมือนการได้เปล่าเพราะตกแค่ยังไปไหนคุณไปไหนไปไหน
โอ้ หยิบโทรศัพท์
บ้าให้คุณผู้ชม
เอาเหรอเอาเหรอ
วันละไม่กี่สิบบาทต่อการดูแลสุขภาพโดยที่จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายคุณได้ค่ะอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกนะคะโทรปรึกษานี่เลยสายด่วนสุขภาพของเราตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปสั่งซื้อกัน
ว้าวค่ะ โอ้ ก็คุณบอกว่ามีสามสิบสายเองอะ
ก็บอกแล้วว่าราคานี้มันพิเศษนะพิเศษอ่ะ
ไม่หล่น คนนี้อะดิฉันก็กลัวว่ามันจะหมดไงรีบสั่งจองเลยก็ฝากแม่ก็ฝากป้าก็ฝาก
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะพอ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 
เอาเหรอ
วันนี้คุณผู้ชมหลายท่านโทรไปเนี่ยสายอาจจะพีคสักนิดนึงติดต่อมาทาง
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเราก็ได้
อ๋อ ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ฝากไว้ใน inbox ได้เลยว่าสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์
อืม
Easy Beta Glucan
ค่ะ
ตราสัญลักษณ์ Easy
หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดต่างๆเนี่ยเข้าไปได้เลยนะคะในเฟซ
เข้าไปดูทางเว็บไซต์ของเราก็ได้ เรามีเว็บไซต์ให้คุณได้ชมกันด้วยนะคะว่าสิ่งดีๆ
ได้เลย ค่ะ
สามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และก็ในวันนี้นะคะ Take It Easy นะคะ กับเราสองคนเนี่ยนะคะ
นี่เลยกับที่นี่ด้วย
อยาก อยากจะลาคุณผู้ชมมาก
กับสวรรค์บนดินที่นี่
อ่าใช่
ที่พนาสปาแห่งนี้นะคะคุณเองก็จะได้สิทธิพิเศษ
พานาสปา ค่ะ
ถ้าคุณโทรไปปุ๊บ แล้วบอกว่ามาจากรายการของเราส่วนลดล้ดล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 ดไปเลย
โอ ย อ่างั้นก็โทรเลยนะคะ ตามเบอร์ของพนัสปานะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานนะคะ คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว ขอลาไปแบบสวย
จากภายในสู่ภายนอก
สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกรู้สึกดีกับชีวิตมาก
มันเหมือนกับเอ่อรักตัวเองให้มาก แล้วเราจะรักคนอื่นได้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ อ่าอุ้ย
ทำตัวเองก่อนไหม
มีหน้าเราไม่มีแฟนมัวแต่รักตัวเองนี่เอง
กระโดดน้ำตายใจร้าย
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะ งั้นเราลาดีกว่านะคะ เราจะได้ไปรักตัวเองกันนะคะรักตัวเองอ่ะ
รักตัวเองอ่ะสวัสดีค่ะ
รักตัวเองอ่ะสวัสดีค่ะ
รักตัวเอง
รักเหรอ
ลงไป